อืม
จนถึงทุกวันนี้จะเข้าสู่ปีที่เจ็ดปีที่แปดแล้วอ่ะเราก็ยังไม่เคยหิ้วแคตตาล็อกไปเสนอสินค้าตามโครงการต่างๆ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ยุคใหม่การตลาดของไทยครับ วันนี้มีโอกาสดีมากเลยได้สัมภาษณ์เจ้าของกิจการท่านหนึ่งที่ผมคุ้นเคยเป็นอย่างดี ท่านได้ทำธุรกิจเนี่ยมานานมากแล้วนะครับ เป็นธุรกิจเรื่องของกระถางนะครับ กระถางที่เป็นรูปแบบที่เป็น modern ว่าธุรกิจกระถางเนี่ยเป็นธุรกิจที่ เวลาคนจะจ่ายเงินเนี่ยไม่ใช่อันดับแรกที่จะจ่ายเงิน อะไรที่ทำให้ธุรกิจเนี้ยอยู่ได้ในภาวะโควิด แล้วมีช่องทางยังไง แล้วก็ก็ขอต้อนรับคุณโอนะที่
สวัสดีค่ะพี่อ
ครับคุณคุณโอสิทธินีทองใบนะครับ
ู
เป็นเจ้าของ iPod นะครับคุณโอแนะนำตัวเองหน่อยว่า iPod เป็นยังไงคุณโอเป็นมายังไง
อ๋อ อ๋อค่ะ สวัสดีค่ะ โอค่ะสิทธิทองใบค่ะ เจ้าของร้านกระถาง iPod ค่ะ เริ่มแรกเลยธุรกิจกระถางเป็นธุรกิจของครอบครัวค่ะพี่อู คุณแม่ขายมาตั้งแต่กระถางดินเผาใบละหลักสิบหลักหน่วยหลักสิบจนมาถึงเจนลูกเนี่ย
อืม ไอ้ที่แดงๆไอ้ที่เป็น
ใช่ใช่ใช่ราคาย่อมเยาสินค้าเบสิกคือกระถางก็คือกระถาง
อืมอืม
ในสมัยนั้นกระถางก็คือที่ปลูกผัก
อืม
ที่ปลูกต้นไม้วางหน้าบ้าน
ครับ
จนมาสู่ยุคนี้กระถางคือประติมากรรม ชนิดหนึ่งที่ทำให้พื้นที่สีเขียวของคุณมีสไตล์มากยิ่งขึ้นสร้างสร้างบรรยากาศ
ด้วย อ่า
อย่างมีสไตล์ไม่ใช่
อ่าอ่า
เอ่อไม่ใช่เขียวๆหรือใช้กระถางพลาสติกก็ได้อะไรก็สถานที่ที่มีการตกแต่งอย่างดีมีดีไซเนอร์คิดโครงสร้างโครงการมาอย่างดีก็จะใช้กระถางที่มีดีไซน์เพื่อให้ภาพภาพลักษณ์โดยรวมของโครงการดูดีขึ้น
อืมอืม อื
ค่ะ
ม
นี่คือเป็นเป็นเป็นช่องว่างทางการตลาดที่ iPod มองเห็นว่า เราสามารถเข้าไปอยู่ตรงนั้นได้เราสามารถเสิร์ฟความต้องการตรงนั้นได้ค่ะ
ครั้งแรกใช้ชื่อว่าอะไรครับ
จริงๆอ่ะครั้งแรกก็ตั้งชื่อ iPod เลย ค่ะ
iPod เลย
เพราะว่าเราเกิดในยุคที่ i iPod Apple มาพอดีใช่ iPhone iPod พี โอ ดี เราก็มาพ้องเสียงเป็น
อืม
พี โอ ที Pot
กระถางคุณโอเนี่ยเหมาะกับอ่าใช้กับสถานที่อะไรใช้ใช้ที่ไหนบ้าง
ค่ะ คือกระถางสไตล์ modern ของ iPod นี่คือชัดเจนว่าเราขายความ modern นะคะ
อืม
ก็สถานที่ใช้มีทุกมีทุกรูปแบบค่ะไม่ว่าจะเป็น Home Use ลูกค้าซื้อใช้เองแต่ลูกค้าหลักของเราจะเป็นโครงการ
อืม อืมอืม
อ่าเป็นหมู่บ้านเป็นห้างสรรพสินค้าเป็นโรงแรมซึ่งลูกค้ากลุ่มนี้จะมีสถาปนิกเป็นอินฟลูเอนเซอร์ในการ
อ
เลือกสเปคสินืค้าให้กับเจ้าของโครงการต่างๆค่ะค่ะเราไม่เคย
ม
walk in ขายของเลยเราใช้วิธีมีตัวตนบนออนไลน์
อืม
ใช้ออนไลน์เป็นสื่อกลางให้คนสามารถหาเราเจอแล้วก็ใช้วิธีการสร้างแบรนด์ลักษณะนี้ค่ะ ให้คนจดจำสินค้ามีความแตกต่างบริการมีความแตกต่างเมื่อไหร่
อืม
เอ่อลูกค้าจะเข้ามาหาเราเอง
อืม
จนถึงทุกวันนี้จะเข้าสู่ปีที่เจ็ดปีที่แปดแล้วอ่ะเราก็ยังไม่เคยหิ้วแคตตาล็อกไปเสนอสินค้าตามโครงการต่างๆเลย
แล้วภาวะตรงนี้คือเอาง่ายๆว่าคนทั่วโลกก็รู้อยู่แล้วว่า เศรษฐกิจของเราเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมแล้วอ่ะ
ค่ะ
มันแย่กว่าเดิมแล้วคราวนี้ I-POT เองจะปรับตัว อยู่ได้ยังไงในภาวะ
เราเข้าใจว่า Product ของเราเป็นสินค้าที่ไม่ใช่ปัจจัยสี่ในการดำรงชีวิต เพราะฉะนั้นการที่เราจะเอาจุดขายด้านของอรรถประโยชน์ในการใช้สอยมาเป็นประเด็นหลักเนี่ย มันไม่ตอบโจทย์
อืม
เราต้องสื่อออกมาให้เขาเห็นว่าเอาไปจัดเอาไปวางแล้วมันสวยยังไง ตรงนี้สำคัญกว่า โอไปอบรมมา โอชอบโอจำประโยคนี้ได้เลยพี่อู๋ มีแต่ลูกระเบิดเท่านั้นที่คนซื้อจาก functional ที่เหลือ emotional หมดเลย
จริงเหรอฮะ
จริงเหรอ
เอ่อเรื่องของความรู้สึก
อ่ะฮะ
อ่าเรื่องของความสบายใจอันนี้มันเป็นเรื่องความของความจำเป็นด้วยนะครับ เพราะว่าการที่คนเราสบายใจมันจะ สามารถก่อให้เกิดให้ประสิทธิภาพการทำงานเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ
อ่าฮะค่ะ
เพราะผมจำได้ตอนที่ผมทำงานอยู่ห้างใหญ่ห้างหนึ่งเขาจะมีการตกแต่งสวนภายในเลย
เออนั่นไง
เวลาคนเดินผ่าน
ใช่
ทันทีถ้าเรามองดูง่ายๆโอ้พื้นที่ตรงนั้นสู้ให้คนมานั่งดีกว่า
ใช่
เอออันอันนี้เป็นเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องของอรรถประโยชน์ในเรื่องของความรู้สึกด้วย
จริงค่ะ ขนาดในห้างยังต้องมีพื้นที่สีเขียวใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ต้องมีเลยในข้างในเลยนะไม่ใช่นอกข้างนอกนะในในห้างเลย
ใช่ไหมคะ ใช่ ตอนนี้ทุกห้างต้องมีพื้นที่สีเขียวหมด
แล้วจะทำยังไงให้เราอยู่รอดได้
ก็คือว่าสินค้าพวกนี้มันเป็นสินค้าที่มันจะต้องตามเทรนด์นิดนึง เทรนด์ของการออกแบบตกแต่งต่างๆนะคะ
อืม
ถ้าในช่วงภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ค่ะ ความจำเป็นในการซื้อสินค้าเหล่านี้มันน้อยลงก็จริง แต่ยังมีความต้องการใช้มากขึ้น เพราะคนอยู่บ้าน
อ
คนือยู่บ้านคนต้องการเอาธรรมชาติเข้ามาใกล้ตัวเพราะคนไปเที่ยวไม่ได้
ม อืม
เพราะฉะนั้นอย่างช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ย คนจะซื้อสินค้าพวกนี้เข้าบ้านเยอะมากขึ้นนะคะ ประกอบกันในทางตรงกันข้าม ถ้าเราไม่ได้มองกลุ่มลูกค้าที่เป็น home use เนี่ย เราก็ยังมีโครงการอีกหลาย ๆ โครงการที่ไม่ได้หยุดนิ่งในการขยายกิจการของเขา
อืมที่เขามีก่อสร้างอยู่ตลอด
คือทุกคนยังใช่ค่ะทุกคนยังเดินหน้าโครงการหมู่บ้านต่างๆ
อ่า
ยังยังสร้างยังขยายอยู่
อืมอืม
ค่ะ เพราะฉะนั้นช่วงคือเราก็ไม่ได้เขาไม่ได้หยุดที่จะเติบโตฉะนั้นเราก็ไม่หยุดที่จะต้องหาสินค้าใหม่ๆ
อืม
เสิร์ฟให้เขาเหมือนกันค่ะพี่อู
อืมใช่พอพอโอ้พูดนี้พี่นึกออกเลยว่ามีหลายโครงการที่พี่รู้จักเขาก็ยังทำอยู่ก็ยังตกแต่งอยู่ตลอดเลยนะ
ใช่ ใช่
แล้วโครงการพวกนี้สามสิบล้านห้าสิบล้านน่ะ
ค่ะ จริงค่ะ
ไม่น่าเชื่อคน คนยังซื้อตลอดไอ้สามสิบล้านห้าสิบล้านไม่น่าเชื่อเลย
ก็บ้านบ้านสองร้อยล้านเนี่ยก็ก็เพิ่งผุดไปแล้วก็ก็ใช้กระถางของเราเข้าไปตกแต่งกันคือยังมีลูกค้ากลุ่มที่ยังมีกำลังจ่าย เราเราพยายามให้สินค้าของเราหาซื้อง่ายมากกว่าเดิม
อืม
จากเดิมที่จะต้องมีการโทรมาติดต่อใช่ไหมคะ
ครับ
เราก็เอาสินค้าของเราไปอยู่บนแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆสำหรับตอบโจทย์สำหรับกลุ่มลูกค้า
อ่ะ
home use ที่เขา
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
ตอนนี้เราอยู่บนบุญถาวร อยู่บน
อืม
Believe Sourcing ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มเกี่ยวกับบ้าน หรือว่าไปทำเองบน Shopee
อ่าคราวนี้การส่งสินค้ามีกี่แบบมีช่องทางอะไรบ้างในการส่งสินค้าในการขายเนี่ย
ค่ะ จริงๆ ค่ะ เราจะเน้นการขายขาดเป็นหลัก
อืม
ลูกค้า Home Use ก็ซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ก็คือเขาเขาชำระเงินเลยอยู่แล้วใช่ไหมคะ แล้วเราก็ส่ง
ใช่
ถ้าเกิดเป็นลูกค้าโครงการก็จะมีการรับมัดจำเพื่อที่จะล็อกสินค้าหรือเพื่อที่จะผลิตให้เขา
อืม
เมื่อส่งมอบแล้วก็อาจจะมี credit term บ้างแต่ก็ไม่ยาว
เนื่องจากว่าสินค้าเนี่ยมันมีหลายรูปแบบเลย
ค่ะ
เราใช้ปักอ่าเราใช้ข้อมูลอะไรพื้นฐานอะไรในการออกแบบ
จริงๆสินค้าของเรา เราออกแบบคำนึงถึงการใช้งานด้วยค่ะพี่อู๋นอกจากจะสวย นอกจากจะแปลกตาแล้วต้องใช้งานได้ได้ใช้งานได้จริงๆ
อืม อืม
ก็คือเราทราบว่ามันใช้ปลูกต้นไม้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นคนต้องการหนึ่ง ความเสถียรในการรับน้ำหนัก
แล้วทราบว่าใช้วัสดุที่ที่เบาด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะสินค้าเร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 ิ่มจากกระถางน้ำหนักเยอะๆพวกคอนกรีต พวกหินขัด ใหญ่ๆสำหรับโครงการพอหลังๆนี้เราเริ่มมาจับสินค้าน้ำหนักเบาจะเป็นการ
อืม
selected design มาจากหลายๆแบรนด์เป็นการนำเข้าอะค่ะพี่อู๋ก็มาเพิ่มพอร์ตให้กับสินค้าเราคือมีหนักมีเบามีใช้ทั้งภายในภายนอก
กระถางส่วนมากของ iPod นี้จะเป็นเน้นน้ำหนักเบาใช่ไหม
อืมคือถ้าน้ำหนักเบาจะตอบโจทย์ลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งน้ำหนักเยอะก็จะตอบโจทย์ลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่ง
อืม
คือเอ่อส่วนใหญ่ถ้าเกิดเป็นงาน landscape สำหรับการตกแต่งภายนอกค่ะพี่อู๋เขาจะเน้น ใหญ่ และเสถียร
อ๋อมันก็เลยจะต้องเป็นงานที่ใช้ใช้วัสดุที่ที่ทนทาน
ใช่ค่ะทนทาน
อืมอันนี้เหมือนมันเป็นงานประมาณงานภายในใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืมเข้าใจแล้วเพราะว่าเม็ดเงินใหญ่ที่สุดมาจากไหน
มาจากโครงการ
อ่ามาจากโครงการเพราะฉะนั้นโครงการก็คืออ่าวัสดุที่มันใหญ่ๆที่มันทนทาน
ค่ะ ส่วนใหญ่ใช่ค่ะโครงการจะใช้งานประเภทนั้น
รองลงมาก็คือ Home Use ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วมองการเติบโตของธุรกิจนี่เป็นยังไงครับ
ตราบใดที่ ธุรกิจต้นไม้ยังอยู่ได้ตราบใดที่ อาชีพ landscape อาชีพ interior design และโครงการสิ่งปลูกสร้างต่างๆยังเติบโตกระถางต้นไม้ก็ไปต่อได้ค่ะ
อืม ระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะให้คุณโอพาชมสินค้าว่ามีอะไรบ้างและให้คุณโอแนะนำนะครับ
ในงานนี้เรานำกระถางน้ำหนักเบามาให้ลูกค้าได้เลือกชมนะคะ กระถางไฟเบอร์กลาสช่วงนี้เป็นสินค้าที่ขายดีของทาง I-POT นะคะ เนื่องจากว่าน้ำหนักเบาแล้วก็การใช้งานง่าย ลูกค้าจะนิยมปลูกต้นไม้ภายในบ้านเพิ่มมากขึ้นนะคะ เนื่องจากว่าไม่สามารถออกไปใช้ชีวิตข้างนอกได้ตามปกติ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องการสินค้าเบาๆ เพื่อจะได้หยิบยกเอาเข้าบ้าน หรือว่าเอาขึ้นชั้นลอย เอาไปตามชั้นต่างๆ ก็จะสะดวกมากขึ้นค่ะ ซึ่งสินค้าของ I-POT นะคะ จะมีประมาณ สาม วัสดุที่ตอบโจทย์เรื่องของน้ำหนักนะคะ อย่างคอลเลคชันนี้ค่ะ ชื่อว่า Striata เป็นสินค้าใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเข้ามานะคะ Striata เป็นกระถางไฟเบอร์กลาสพรีเมียมนะคะ เป็นวัสดุเกรดเดียวกับเรือ marine เดินทะเลนะคะ ซึ่งมีความทนทานมากใช้ได้ทั้งภายในและภายนอกนะคะ กลุ่มนี้เป็นกระถางขนาดใหญ่นะคะ ผลิตจากไฟเบอร์กลาสเหมือนกันชนรถยนต์นะคะ น้ำหนักเบามากค่ะ ใบใหญ่ๆขนาดนี้น้ำหนักแค่สิบกว่ากิโลกรัมเองค่ะ ซึ่งสามารถโยกย้ายไปตามจุดต่างๆของโครงการได้ง่ายนะคะ ไม่ต้องใช้แรงงานในการยกเยอะ แล้วก็ตัวนี้ชื่อว่า Circulum ค่ะ เป็นดีไซน์ใหม่ล่าสุดของ I-POT นะคะ มีขนาดใหญ่ๆหนึ่งเมตรสามสิบเจ็ดเซนติเมตรนะคะ ใบใหญ่ๆขนาดนี้น้ำหนักเพียงแค่สี่สิบเก้ากิโลกรัมค่ะ ถ้าเกิดว่าสมัยก่อนนะเราใช้กระถางซีเมนต์นะคะ ก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายเรื่องของเครน ในการยกสินค้าขึ้นขึ้นไปตามตึก ซึ่งจะมีความอันตรายเพิ่มมากขึ้นค่ะ กลุ่มนี้เป็นกระถางไฟเบอร์ประเภทหนึ่งนะคะ ผลิตคล้ายๆยิปซัมบอร์ด เบากว่าซีเมนต์สามเท่านะคะ มีความแข็งแรงทนทานนะคะ ใช้ได้ทั้งภายในภายนอก ตะไคร่น้ำไม่ขึ้นค่ะ กลุ่มนี้นะคะ เป็นกระถางหินขัดน้ำหนักเบาค่ะ คล้ายๆม้าหินอ่อน ที่เรารู้จักกันเพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนวัสดุการผลิตจากซีเมนต์เป็นเรซินนะคะ เป็นหินธรรมชาติแท้ๆไม่ไม่ได้เกิดจากการทำสีขึ้นมานะคะ สำหรับเทรนด์การตกแต่งในเรื่องของเอ่อความนิยมของ terrazzo มันมีมาตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงทุกวันนี้นะคะ ซึ่งกระถางกลุ่มนี้ก็ยังเป็นสินค้าขายดีอยู่ค่ะ ส่วน ส่วนสำหรับกระถางใบเล็กๆสำหรับลูกค้าที่จะใช้ภายในบ้านเราก็มีนะคะ กลุ่มนี้เป็นกระถางหินขัดไฟเบอร์ซีเมนต์ค่ะ ขนาดย่อมๆ มีขาตั้งมีจานรองให้กับลูกค้าไปเป็นเซตๆเลยนะคะ ซึ่งจะขายดีสำหรับคาเฟ่หรือว่าลูกค้ากลุ่มวัยรุ่นหน่อยที่ชอบความชิคๆแล้วก็ความเรียวของวัสดุที่ใช้หินจริงเข้าไปผสมอยู่ในเนื้องานค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นบางส่วนของกระถางน้ำหนักเบาของ I-POT นะคะ ซึ่ง ทุกใบมีไฟเบอร์กลาสเป็นส่วนผสมหลัก แต่ว่าวัสดุที่ใช้ขึ้นรูปจะมีความแตกต่างกัน ซึ่งส่งผลให้น้ำหนักแล้วก็ texture ของงานไม่เหมือนกันเลย ส่วนการใช้งานนั้นขึ้นอยู่กับลูกค้าค่ะว่าบ้านหรือว่าโครงการต่างๆนั้นมีการดีไซน์แบบไหนนะคะ ซึ่ง I-POT มีหลากหลายดีไซน์ให้กับคุณลูกค้าได้เลือกค่ะ
ระหว่างที่พาชมสินค้าก็ต้องขอบคุณคุณโอมากๆเลยนะครับ ว่าให้เกียรติผมในการมาสัมภาษณ์นะครับต้องขอขอบคุณคุณโอมากๆนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวไม่ครบค่ะ
ขอบคุณมากๆนะครับคุณโอครับ
สวัสดีค่ะ